สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคล วันนี้ก็มานำเสนอวัตถุมงคลเป็นพระ กุวัดท้ายตลาดนะพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร พิมพ์ทินพระพุทธ แล้วก็นั่งบน แท่นมีพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรอยู่คู่กัน ด้านหลังขององค์พระก็จะมีสองแบบนะแบบนี้ก็คือแบบว่าสะปะนะฮะ รายละเอียดนะของกุ พระกรุวัดท้ายตลาดตามประวัตินะ สันนิษฐานว่าบรรจุอยู่ในกุนะฮะตามเจดีย์ต่างๆ ของประมาณสมัยรัชกาลที่ 5 ปีพ.ศ. 2431 อายุประมาณ 130 ปีสันนิษฐานแล้วว่าการแตกกุ มีการลักลอบขุดเจดีย์ครั้งแรกที่เมื่อปี 2485 ประเทศไทยเกิดกรณีพิพาทกับประเทศฝรั่งเศสในเรื่องอินโดจีนนะฮะ กระทรวงกลาโหมได้ทำหนังสือมาขอพระเครื่องที่วัดโมลีกยารามหรือวัดท้ายตลาดเก่านะฮะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ตำรวจทหาร เจ้าวาดวัดโมลี โลกยารามนะสมัยนั้นคือพระ ประสิทธิ์ศิลคุณนะได้ดำเนินการขุดเจดีย์ทั้ง4องค์นะปรากฏว่าพบพระเครื่องจำนวนมากมายนะ นอกจากนั้นยังพบพระเครื่องอีกจำนวนหนึ่งบนเพดานพระอุโบสถและหอสมเด็จด้วยนะฮะ อันหนึ่งเขาบอกว่าพระกรุวัดท้ายตลาดนั้นเป็นเนื้อผสมผงใบลานสีของพระเครื่องส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียว กับสีเทาเข้มนะฮะ จนดำนะฮะ แล้วก็มีผงพุทธคุณสีขาวแทรกในเนื้อกระจายตามตัว มีการ ประทับอักขระไว้ข้างหลัง มีหลายพิมพ์เหมือนกันนะฮะ พุทธคุณของพระกุไว้ท้ายตลาดแล้วก็ กุของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะฮะ เด่นทางด้านเมตตาและโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะฮะ เป็นภาพแบบที่พบในที่ กุวัดนางชีคลองบางหลวงนะฮะแล้วก็วัดหงส์บางกอกใหญ่ กุวัดท้ายตลาดนี่การดูพิมพ์นะฮะ ถ้าคนเคยเห็นพิมพ์ จดจำพิมพ์อันนี้ดีกว่าจดจำพิมพ์อย่างนี้เนี่ย ความคมชัด ของพิมพ์นะฮะ ให้ดูขอบด้านข้างเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะสะปะนะฮะกดลึกลงไป ด้านข้างเป็นอย่างนี้ฮะ นี่ มีขอบปิ้นมีเนื้อแบบว่าเป็นลักษณะ งดงามนะฮะ ตามที่ช่าง โบราณแกะสมัยก่อนก็การแกะพิมพ์พระก็แล้วแต่ ฝีมือการช่างนะฮะก็ให้ดู วิธีการดูก็ดูจากความ แกร่งของเนื้อนะแล้วก็เนื้อออก มีเขาเรียกอะไรคราบ ขาวๆผ่านน้ำผ่านอะไรเงี้ยจะเกาะนะฮะแล้วก็ความแข็งความหนึบ เนื้ออายุของพระ ประมาณ100 กว่าปีเนี่ย ดูนะครับ ก็จะมีความแข็งแกร่งฮะ จะไม่เหมือนกับพระที่ ทำขึ้นมาใหม่นะฮะก็คือจะเป็นเก่าเก่าจริงๆนะฮะ ถ้าคนดูเนื้อเป็นนะดูเนื้อพระสมเด็จรุ่นเก่าๆเป็นก็จะเห็น เนื้อในของพระนะต่างๆแล้วมีสะเก็ดขาวอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มานำเสนอนะฮะ ก็พระเครื่องของกุวัดท้ายตลาดก็จะมี หลายพิมพ์นะ ประมาณมีมากกว่า50พิมพ์นะ ก็พบประมาณ 48,000 องค์นะฮะก็ ในยุคแรกๆก็จะ ไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะฮะ พอยุคหลังๆเศรษฐกิจของประเทศไทยเริ่ม มีปัญหาขึ้นมาก็เลยมีพระหลุดออกมาตามท้องตลาดนะฮะ ก็สนามพระพอดีผมไปเจอมาก็มานำเสนอให้ทุกท่านที่ อยากรู้อยากมีความรู้มากขึ้นว่าพระองค์นี้เป็นพิมพ์อะไรยังไง ผมก็มานำเสนอให้ ทุกท่านดูนะฮะพระไว้ตลาด มีพิมพ์สมาธิเพชร มีพิมพ์พระแม่ธรณีบีบมวยผมสี่เหลี่ยม แล้วก็พระแม่ธรณีพิมพ์มวยผมห้าเหลี่ยมนะฮะ มี พิมพ์พระพุทธนางกวักพิมพ์พระป่าเลไล ใหญ่พิมพ์พระป่าเลไลเล็ก ปกนาคนะฮะแล้วก็พระตลาดครึ่งองค์มีพระสังฆจายด้วยนะ ก็การ สร้างก็ เป็นการสร้างแบบว่ามีมวลสารหลักคือผงใบลานกับผงพุทธคุณเก่าแก่ จะออกเห็นชัดต้องใช้กล้องส่องนะฮะ ก็ มานำเสนอในส่วนที่ข้อมูลความรู้เท่าที่สามารถค้นหาได้นะฮะก็ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในการศึกษาสะสมนะฮะ เขาว่า กรุวัดท้ายตลาดนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะอธิษฐานขอเอานะเหมือนมีเทวดารักษาอยู่ในองค์พระ ท่านจะ ไปอยู่กับคนที่ท่านอยากอยู่นะฮะ ก็ลองปรารถนาดูนะฮะลองอธิษฐานขอท่านดู ขอท่านมาโปรดแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ